Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Daemon X Machina Titanic Scion นะท่านผู้ชมนะ เออ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแบบ เอ อาร์ พี จี นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เขาเปิดทดสอบ demo อยู่นะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ พี ซี ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจก็ไปจัดได้ นี่ผมจะมาทดสอบกับเจ้าตัวเครื่องเล่น ROG ALLY นะท่านผู้ชมนะ เออ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเล่นเกมนะครับ ในส่วนของเครื่องเล่นเกม พกพานะท่านผู้ชมนะ หรือว่าพูดง่ายๆคือคอมพิวเตอร์ในในรูปแบบของเครื่องเล่นเกมพกพานั่นเองนะครับ คนดูผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเจ็บจี๊ดเหมือนเดิมจ้า ก็เราจะมาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ คนดูว้าวโคตีคนอันตราย อันนี้ก็มาอยู่ในส่วนของการปรับตั้งอยู่นะท่านผู้ชมนะ ผมจะมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ภาพนี้เป็นยังไงบ้างนะ อันนี้ผมปรับมันเป็น preset preset เอ่อ low นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ภาพเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะท่านผู้ชมอืม preset เป็น low ที เอส อาร์ เดี๋ยวผมดูก่อนนี้เปิด เอฟ เอส อาร์ ได้ไหม ไม่มี เอฟ เอส อาร์ นะจ๊ะ เกมนี้ โอ้เศร้าเลย โอ้เศร้าเลยคนดู มีแค่ ที เอส อาร์ นะท่านผู้ชมนะ ที เอส อาร์ แล้วก็ปรับเป็นแบบ performance quality เป็น low นะครับ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Full เอช ดี นะ คนดู มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะครับว่าเป็นยังไง หวานจ้อยครับ ไป โอเค เริ่ม อันนี้เป็น demo นะฮะสำหรับใครที่สนใจก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ บนในส่วนของ พี ซี นะไอในส่วนของ Steam นะท่านผู้ชมเอ่อบอกก่อนนะครับเครื่องตัวนี้มันคือเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด นะ ซี พี ยู เป็น แซด วัน Extreme RAM สิบหก กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ รอม ห้าหนึ่งสอง นะครับ สามารถอัปเกรดได้เป็น เอส เอส ดี ในส่วนของสูงสุดถึงสี่เทราไบต์นะท่านผู้ชมนะ อืม แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ สี่สิบ วัตต์อาวนะ อยู่ได้นาน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับ อัปเกรดแบตได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอนี่เป็น อาร์ ดี เอ็น เอ สาม นะท่านผู้ชมนะ Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ ความแรง แปดจุดหก teraflop นะความแรงโดยรวมของตัวเครื่องนี่จะอยู่ที่ประมาณ พี เอส สี่ ไป พี เอส ห้า นะ อ่ะ พี เอส พี เอส สี่ Pro ไป พี เอส ห้า นะ ประมาณนั้นเลยนะครับ อืม แล้วก็หน้าจอนี่เป็น เจ็ด นิ้ว แอล ซี ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้หวานเจี๊ยบเลยนะครับท่านผู้ชม skip เลยครับ ไป เรามาลองเล่นให้ดูนะครับ นี่เรามาสร้างตัวกันก่อนนะครับ demo มันได้แต่ผู้ชายเหรอวะ โอ้กูเศร้าเลย อ๋อ ผู้หญิงก็ได้ น่าจะได้นะ นี่ไงผู้หญิงก็ได้อยู่นะ โอเค นี่แหละเอาชุดเดิมๆเนี่ยนะคนดู finish เลยผมว่าไม่ซีตั้งชื่อกันครับอ่ะตัวนี้สามารถที่ touch screen จอได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะหวานเจี๊ยบเลยครับฟู yes sir อ่าตัวเครื่อง touch screen จอได้ด้วยนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ มือสองนะท่านผู้ชมนะ มือหนึ่งอยู่ประมาณอ่าหมื่นห้าถึงหมื่นเจ็ดนะครับท่านผู้ชมน้ำหนักประมาณหกสิบอ่าหกร้อยกรัมนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าหนักพอตัวอยู่นะครับ แต่ว่าใช้งานอเนกประสงค์ ตัดต่อวิดีโอได้ทำภาพกราฟิกได้นะท่านผู้ชมนะเออตัวนี้แล้วก็พิมพ์งานอะไรพวกนี้ได้ด้วย ผมว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันแบบ three in one เลยนะท่านผู้ชมไม่ใช่ three in one นี่เขาเรียกอเนกประสงค์เออแหลมเปียเลยโอเค Skip ครับ skip บอกตรงฉันไม่ได้อยากจะเสียเธอไป หวานจ้อยครับ โอเค ผม skip scene เลยฮะ นี่มาแล้วครับ ว้าว แล้วเนี่ยวิโอ้โห ภาพ low ปรับได้ เก้าสิบ เอฟ พี เอส คนดู อุ้ยแจ๋ว
Arsenal's
อุ้ยควบคุมดีกว่า
outfitted with the equipment. <laughs> Well, beggars can't be choosers.
โอเค นี่มันเป็นเอ่อในส่วนของ โอ้ มันให้เลือกชุดเกราะนะท่านผู้ชมนะ stamina โอ้อันนี้กลางๆอันนี้ defense โอ้ defense ต่ำอันนี้ดีกว่าคนดู Good boy
Initiating Arsenal boot sequence.
Skip ครับ
Better than nothing, huh?
ไปเลยเพื่อน Come on bro เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย
Damn it!
Skip โอ้เครื่องถือว่าแรงอยู่นะคนดูนี่
Go ahead.
อ่าเดี๋ยวผมมาเก็บของไอตัวพวกนี้ก่อน ขออนุญาตเปิดเสียงกันนะครับ โอเคประมาณนี้แหละ โว้ยนี่พันสองโอเค เลือกเลยใส่แขน ใส่แขนซ้ายแขนขวาแป๊บนึงเพลงมันจะดังเกินไปไหม ผมขอปรับก่อน เพลงเพลง audio โอเค music ลงมาหน่อยเพื่อน เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ พี่ชายนายเจล โอ้นี่ภาพ low นะ ผมปรับแค่ภาพ low นี่เอ้ยหกสิบ เอฟ พี เอส ขึ้นเลยนะท่านผู้ชมใช้ได้ใช้ได้ เก็บของบนนี้ก่อน ปืน Lighting Arm บู Good boy เก็บของให้พวกนี้ให้หมดครับ Yeah come on baby เฮ้ย
Axe jackasses.
อะไรวะ
No say.
นี่
That's my partner for you.
เออเออ สวย มันจะมีมันมันใส่อาวุธได้สี่อันนะท่านผู้ชมนะ ในในในตัวหนึ่งเนี่ย Repair Spray ไปเลยเพื่อน แต่ผมว่าชอบจอยว่ะ จอยเล่น จอยเล่นแจ๋วมากเลย นะ
This looks bad.
Skip ครับ
Crap.
เกมจะมีความเป็นเนื้อเรื่องเยอะอยู่นะท่านผู้ชม
We'll shake them off.
มูบุย
I'll take care of them.
นี่ยิงยิงเปิดยิงเปิด เอาเด้เอาเด้ แก้วแก้วแก้ว นี่นี่เอาหน่อยหน่อยอู้อู้อู้ นี่ขนาดไม่มี เอฟ เอส อาร์ นะท่านผู้ชมนะถ้ามี เอฟ เอส อาร์ เนี่ยผมบอกเลยลื่นปื๊ดแต่ตอนนี้มันมีอัปเกรดถึง เอฟ เอส อาร์ สี่ นะท่านผู้ชมว้าผมบอกเลยแจ๋วจัด เฮ้ยแต่ ROG Ally นี่ เครื่องมันเล่นดีมากนะท่านผู้ชมนะ จัดว่าจัดว่าแจ่มจัดว่าแจ่มขอบคุณโอ้ยอายุโอเคแล้วโอเคอยู่แล้วล่ะเพื่อน โอ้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 ขีปนาวุธร่อน อืมอืม อืมอืม บากายาโร่ วิให้ตายสิ ใจเย็นเพื่อน เพื่อนเรามันข้างนะท่านผู้ชมนะตอนนี้
Over here!
โอ้เฮียทางนี้
This way!
ชิว เอาละเอาละ
We have to hurry!
ตัวเครื่องอะ ผมว่าทำได้ดีเลยนะนี่ตั้งเก้าสิบเฟรมเลยนะเฮ้ยเข้าท่าเข้า ท่า
Feels like this has happened before. You remember when our dogs went missing from the orphanage?
โอ้ยแต่ เล่นเล่นภาพโลแล้วลื่นผมว่าก็ ก็แจ่มแล้วนะท่านผู้ชม
Lop and Curl? And I got chased down.
อันนี้ผมเสียบสายชาร์จเล่นไม่ต้องกลัวแบตเสื่อมนะท่านผู้
Yep,
ชมนะถ้าเสียบสาย
right when they were supposed to be looking for the dogs.
ชาร์จ เล่นนะ มันมีระบบบายพาส charger เหมือนคอมพิวเตอร์อ่าโน้ตบุ๊กทั่วไปเลยนะครับท่านผู้ชม
Arrested back. We're almost at the hangar. Come on.
โอเค ปึ๊บปืนเรียวกันเร็วกัน ก็อ่ามันจะมันจะชาร์จไฟเข้าบอร์ดนะท่านผู้ชมนะไม่ได้เออมันจะส่งไฟเข้าบอร์ดนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันจะเป็นข้อดีมันนะ ส่งไฟเข้าบอร์ดเลยโดยตรง โดยไม่ผ่านในส่วนของ เอ่อแบตเตอรี่เท่าไหร่นะถ้าเราเสียบไปชาร์จไปเล่นไปเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีพังนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยโยนระเบิดไปเลย สวย เก็บของก่อนดิ ว้าวไรเฟิลจู่โจม บาซูก้าเหรอ พูดบอยเลยดิ อาร์ ที โอเค skip ครับ
Hurry! They're gaining on us!
ไป เฮ้ย นี่
Come on!
มันให้มันให้หนีนะท่านผู้ชมนะ ไปเลยเพื่อน โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่ เอออื้อ สวย ตรงไหนอีก อันนี้มันตามมานะคนดูข้างหลัง อืม มาดิเพื่อน บูง ย่ะอือ นี่อือ
Some for me, but...
โตโต แก้วแก้วแก้ว อุ้ย ของดีนะนี่แคนนอน เฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่เอาดิ นี่เอาดิ อือ อือ ไป อืม
That's my partner for you.
อือ get run สวยโชโช อืม สวย นี่เรียบร้อยครับ ยิงเข้าไปเลยเทคดิตไปแล้ว สวย อือ โอ้ผมเผลอไปยิงเหรอวะ
Let's use these things to take them out.
ภาพ สวยนะนี่คนดูผมบอกเลยใช้ได้ใช้ได้แจ๋วแจ๋วเลย
Ready?
อ่ากด X โอ้รันได้ประมาณแบบสามสิบสี่สิบเฟรมขึ้นน่ะไม่ใช่ไอ้หกสิบเฟรมขึ้นน่ะหกสิบเจ็ดสิบเลยนะท่านผู้ชมนะ แจ๋วนะเนี่ย
Damn it!
ผมยิงรูดแถวนี้กัน Damage อือ สวย
Don't hesitate! If they catch you, you're finished!
อุ้ยโอ้โห ไอ้บ้าเฮ้ย อย่าทำฉันดูแย่
Light damage sustained.
อือหืออือหือ
That's my partner for you.
อือหือใช้ยาก่อนใช้ยาก่อน
Not like this!
อุ้ย มาสิ โอ้โหโหโดนมาจากไหนนักหนาวะ โดนมาจากไหนนักหนาวะ อ๋อ อือหืออือหือ
Damn it! They just keep coming and coming!
อุ้ย
There's no end to them. We've got to try something else.
นี่
We're screwed.
skip ครับ skip skip run
Come on!
อืม come on bro come on bro
Get lost!
อืม ไปสิเพื่อน อันนี้มันยังไม่ได้เจอแบบฉากกันนั่นนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ต้องกด มาเพื่อน โอ้ได้หกสิบเฟรมอ่ะคนดูโอ้ลื่นเนี่ยทำไมมันลื่นกว่า Nintendo จังวะทำไม Nintendo รันไม่ได้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ Nintendo ล็อกไว้ที่สามสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ ผมก็งงแหลกเลย
That'll give us a bit of a break. Where's the chief?
โอเค
And our
ไปฮะ ว้าวจัดว่าแจ๋วจัดว่าแจ๋ว อันนี้ปรับภาพโลนะปรับภาพโลก็พอแล้ว เฮ้ย โหโคตรลื่นเลยคนดู อือ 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 นี่ เอาสิ อืม สวย ได้ประมาณอ่ะเจ็ดสิบห้านะปรับภาพโลนะแต่ผมลองลองลองเอาแบบนี้กว่านี้หน่อยดิ แบบ เอาภาพแบบอันนั้นขึ้นนะท่านผู้ชมนะ ที เอส อาร์ low ที เอส อาร์ high Max เลยคนดู NVIDIA ดี แอล เอส เอส เฮ้ยเรามันมันใช้ได้เหรอผมใช้ได้เหรอผมไม่มี การ์ดจอนะ ได้เหรอวะคนดู ไม่ได้นะมันมันรันแบบ native อยู่แล้วอะ ผมว่าเอา ที เอส อาร์ ดีกว่าเนี่ยปรับ ที เอส อาร์ แต่ ที เอส อาร์ low นี่ได้นะ นอนนี่ ที เอส อาร์ low นี่โอ้โห performance ดีจัด Quality เป็น medium ดิ โอเค นี่ medium medium คนดู อุ้ยแจ๋วอยู่นะ ใช้ได้เลยนะคนดูดิ อ๋อเออ เนี่ยรันได้นะครับห้าสิบกว่าเฟรมเลยนะ รันได้ยังไงมันก็ลื่นน่ะคนดูผมว่าเกมนี้ปรับภาพแบบไม่ได้สูงมากนะครับ สวย โจะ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  อือ นี่ สวย อืออืออุ้ย skip scene ครับ ไปหนี
Commencing catapult launch.
Skip scene ครับ นี่ออกมาเจอฉากเยอะๆนะครับรอบนี้ ห้าสิบกว่า แป๊บนึงผมลอง ที เอส อาร์ low ลองเป็น ที เอส อาร์ Max ดิ Performance low low โอเค อ่ะ ลองดูนะครับคนดูนะ อันนี้ผมลองให้ดูแบบภาพ low โอ้ ใช้ได้เจ็ดสิบผมว่าเล่นแค่ low ก็พอแล้วนะคนดูนะ เล่นแค่ low ก็พอนะ นี่เรากำลังจะไปยานแม่มันนะ อือโดนสอยคนดู อือตอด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 แอะวัดไหลฮิกบรูโอเคนะท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวลงมาข้างล่างนะครับ ดูที่เป็นไงบ้าง เฮ้ยแต่ผมว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าลื่นอยู่ เอางานเอาการอยู่นะนี่เครื่องนี้ เสียไปอย่าให้เสีย ดูรอบนี้มันเป็นฉากไอ้พวกนี้อยู่นะ
Keep your hands off me.
อันนี้เราลงมาที่ดาวนี่ แล้วนะท่านผู้ชม
Sheesh, talk about
Where am I?
เดี๋ยวเดี๋ยวผม skip ก่อน อือหือหวานจ้อยไหมจ๊ะ บอกเลย
Pick up the pace.
ว้าวอุ้ยอันนี้มันโผล่มาแบบ map ใหญ่แล้ว
We gotta hurry.
นะท่านผู้ชมนะ
We've gotta help Forge. I sure hope he's not dead.
Take it easy bro ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Daemon X อ่า Machina อ่า Titanic Scion นะท่านผู้ชมนะอืมสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปโหลด demo มาเล่นกันก่อนได้นะ เกมขายจริงน่าจะอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่สนใจเนาะอ่าแล้วก็ตัวเครื่องนี้นะครับ ราคาประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน บาทนะท่านผู้ชมนะไปจัดกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โค้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า